สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะมาตามแนวทางกันต่อวันนี้ วันที่ 13 มีนาคมพศ2568 เป็นคลิปที่ 3 ของวันที่ 13 มีนาคมนะคะก็เป็นโค้งสุดท้ายและเป็นสรุปให้นะคะ ปู่เสาล่างให้มาที่ 738 และ 93 นะคะ 738 และ 93 นะคะ สองตัวบนล่างมี7 7 3 7 8 3 8 9 8 9 7 และ 93 ค่ะ พิจารณาดูดีๆนะคะที่ทุกท่านชอบไหมถ้าชอบเราก็แคปหน้าจอแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ถ้าไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็เป็นความชอบส่วนบุคคลคนที่ชอบดูแล้วก็ แคปเอาไว้แล้วก็คืออาจจะชอบเป็นบางตัวอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ต้องแคปเราชอบตัวไหนปากกาจดไว้นะคะ เราจะได้รู้ว่า งวดนี้เราชอบเลขอะไร มีตรงใจท่านหรือเปล่านะคะเลข เมื่อคืนนี้สาวดำฝันเห็นช้างตัวใหญ่ งามมาก ก็เลยไปอ่านในความฝันนะคะ เอ้ยขอโทษไปอ่านในไอ้หนังสือทำนายฝัน ไปอ่านเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ไปอ่านเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยอ้าว ค่ะ เนี่ยก็เลยมีเลข เนี่ยสาวดำไปดู นะคะ อ่ะไหนล่ะ เอามาสร้างไว้ ตรงนี้เนาะมัน ฝันเห็นช้างตัวใหญ่สูงงามสง่ามาก ค่ะเดินแบบจะสวนทางกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้สวนเพราะว่าสาวดำหยุดยืนดูยืนนะคะไปอ่านเนี่ยสาวดำไปอ่านในความฝันเนี่ยนะคะฝันเห็นช้างเนี่ย นะคะฝันเห็นช้าง เหยาะย่างทำนายว่าท่านจะมีโชคเนี่ยนะคะ เนี่ยสาวดำฝันก็เลยแคปมาดูเนี่ย นะคะมี139 309มี119 3919มีอย่างเงี้ยค่ะ นะคะฝันเห็นช้างตัวอย่างงามเลยค่ะ สูงสง่างามคือเห็นปั๊บมันรู้เลยว่าหล่อนะคะ งามหล่อนะคะ ก็เลยมาเล่าท่านฟังก็เลยว่า คือฝันแบบฝันเมื่อคืนเนี่ยค่ะอ่ะ มาต่อตามต่อเซียนจ่อยนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะเซียนจ่อยนะคะ เซียนจ่อย ให้มาที่983แล้วก็53ค่ะบนล่างมี98 93 83 59 35และ58อันนี้เป็นของเซียนจ่อยนะคะ แต่ว่าท่านได้ดูก็คงจะรู้นะเนาะว่ามี เลขไหนเข้าบ้างของในช่องนะคะแต่สาวดำไม่ได้เอามานะคะ เพราะว่า อยู่ที่บ้านอยู่ที่ขอนแก่นเพราะว่าไม่สบายหลายวันนะคะ ก็เลยไม่ได้หยิบมาค่ะ อันนี้เป็นเลขปู่ลึกลับนะคะ นี่เป็นเลขปู่ลึกลับค่ะ ซ้อนกันไหมเนี่ย ไม่มีซ้อนเนาะปู่ลึกลับมาที่571แล้วก็47นะคะ บนล่างมี57 51 71 74 14และ11นะคะพิจารณาดูค่ะว่าชอบ ตัวไหนนะคะ นี่พระหลานค่ะ พระหลานให้มาแล้วนะคะ ให้มาค่ะมี75และ76 75กับ76นะคะ แล้วก็56อันนี้เป็นของพระหลานนะคะ พิจารณาดูดีๆนะคะว่าชอบหรือเปล่านะคะ สูตรสาวดำที่ทำ อันนี้มีสูตรเดียวนะคะ เด่น5ตัวบนมีสูตรเดียวค่ะ สาวดำทำสูตรเดียวนะคะงวดนี้มี10หาง เลขเด่น09385 09385นะคะเลข3ตัวบนมี10หางนะคะสาวดำจับได้มี10หางนะคะมีสูตรเดียวค่ะ ถูกก็คือถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูกเลยนะคะไม่ต้องทำหลายสูตร538 508 983 930 059 038 809 895 350และ395นะคะมี10หางนะคะนี่เป็นเลขสูตรเด่น5ตัวบนมีสูตรเดียวค่ะ นี่เป็นเลขจากปู่วัดไม่ใช่นะปู่ในป่าช้าค่ะ ปู่ในป่าช้านะคะท่านให้มาที่183และ58 183 58นะคะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี1813 38 35 85และ88นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ก็ สูตรสาวดำนะคะ เด่นที่3586นะคะ3ตัวบนมี3 6 5 5 8 3 8 3 6 6 5 8 2ตัวมี5 3 8 3 6 3 5 8 5 6และ6และ5 5 6และ8 6นะคะ นี่สูตรสาวดำกับเด่นที่9 0 3 7นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะให้หมดนะคะอันนี้เลขปู่ย่าสอนธรรมนี่มี3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ นี่เป็นเลข สูตรของสาวดำนะคะ3ตัวบนเลขเด่น9713ค่ะ937 719 193 371นะคะ2ตัวก็มี97 91 93 17 37และ31นะคะ โค้งสุดท้ายอันนี้ก็มาปู่วัดป่าจอมศรีนะคะของน้องก้าวจอมรอ วันพรุ่งนี้นะคะได้หรือเปล่านะคะ ปู่วัดป่าจอมศรีให้มา164และก็63แล้วก็44ส่วน64 43 14สาวดำเป็นคนตัดให้นะคะนี่เป็นเลขของปู่วัดป่าจอมศรีนะคะ อันนี้เลขจากลูกบุญธรรมสระบุรีค่ะ ลูกบุญธรรมสระบุรีงวดก่อนให้มา994เลขออก894เนาะเสียดายผิดแต้มเดียวนะแต่ว่า2ตัวเข้าเต็มๆนะคะ งวดนี้ ไม่ให้3ตัวนะคะว่ามันเยอะอ้าวให้เฉพาะ เลข2ตัวมา3 4 3 5 3 6 3 7อ้าวแล้วทำไมนี่37นี่ก็37อ๋อเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เขียน สงสัยเขียนผิดแล้วเนี่ยดูก่อนนะคะ เขียนผิดตัวนี้ เขียนผิดแล้วนี่เขียนผิดว่าไปซ้ำกัน ดูก่อนนะคะเลขลูกบุญธรรม มาสร้างวาแท้ นะคะ ให้มาตัวนี้สาวดำเขียนผิดนี่ อ๋อ38ค่ะ38ไปเขียนเป็น37 37โอ้ยขอโทษจ้ะ ลูกก็ให้มา3อ้าว อ่ะตัวนี้เป็น นี่เนาะ อ่ะ83แต่เขาให้มา38นะแต่ว่ามันเขียนแบบนี้แล้ว <laughs> ตามนี้นะคะเลขลูกบุญธรรม สระบุรีค่ะขอทุกท่านโชคดีนะคะในงวดนี้ ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ3 4 3 5 3 6 3 7 3 8นะคะแล้วก็39แล้วก็16มาแปลกนะ16กระโดดมายังไงเนาะนี่16เลขล่างฟันธงให้หางเดียวก็คือ57โชคดีทุกคนนะคะ